คลิปนี้ยายแต้วมีสูตรหมักปลานิลสำหรับทำปลาแดดเดียวมาฝากทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ และสำหรับปลานิลถ้าหากเราไปซื้อมาจากตลาดก็บอกพ่อค้าว่าเราจะนำมาทำปลาแดดเดียว และบอกให้เขาตัดหัวควักไส้ออก และกลางท้องให้เป็นแพแบบนี้ จากนั้นก็นำมาล้างด้วยน้ำเกลือ เติมน้ำลงไปให้ท่วมปลานิลตามด้วยเกลือป่น 2 ช้อนโต๊ะพูนๆขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ดับกลิ่นคาว และส่วนตรงท้องปลาที่เป็นสีดำๆแบบนี้ก็ใช้ช้อนแกงขูดออก หรือถ้าหากใส่ถุงมือจะใช้มือเราถูออกแบบนี้ก็สะอาดได้เช่นกันค่ะ บริเวณที่เป็นสีดำๆหรือว่าเลือดปลานิลถ้าเราล้างไม่สะอาดเวลานำไปตากก็จะมีกลิ่นเน่า และก็จะทำให้มีกลิ่นคาวไม่น่าทานค่ะ พอล้างตรงพุงปลาเสร็จเรียบร้อยก็จะมาล้างด้วยน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถูเบาๆ จากนั้นก็บีบน้ำออกแบบเบามือระวังปลาจะช้ำแล้วพักไว้ก่อนค่ะ แล้วมาทำน้ำหมักกันต่อ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชา หรือว่าปรุงรสตามชอบจะใช้เป็นผงปรุงรสก็ได้ค่ะ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะสำหรับปลา6ตัว แล้วคนให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วก็นำปลาลงไปชุบกับน้ำปลาให้ทั่วๆ ชุบให้ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปหมักในตู้เย็นครึ่งชั่วโมง เพื่อน้ำปรุงจะได้ซึมเข้าเนื้อปลาได้เป็นอย่างดี ที่ไปหมักในตู้เย็นปลาของเราจะได้สดใหม่ไม่เน่าก่อนที่เราจะนำไปตาก พอหมักครบเวลาแล้วก็นำไปตาก จะตากด้วยคอนโดแบบนี้ก็จะป้องกันแมงวันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าแดดจะจัดก็ตากประมาณ 3-4 ชั่วโมง ถ้าแดดอ่อนๆก็ใช้เวลาตาก1วัน ไม่ต้องให้แห้งเกินไปนะคะ เวลาเรานำมาทอดเนื้อจะไม่นุ่ม เสร็จแล้วก็นำมาทอดได้เลยค่ะนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำปลาลงไปทอดจนกว่าจะสุก และส่วนที่เหลือก็เก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิทแล้วนำไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาเน่า และยังสามารถเก็บได้นานๆด้วยค่ะ และวิธีทอดก็ไม่จำเป็นต้องมาละลายน้ำแข็ง และสามารถนำขึ้นไปทอดตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนได้เลย เท่านี้เราก็จะได้ปลานิลแดดเดียวอร่อยๆทอดออกมาสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ